สวัสดี Youpiker ทุกคนนะครับแอดมินจะแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้า หนึ่งรายการนะครับได้หลายจำนวนนะครับก็คือเราสามารถที่จะ สั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้ได้ครั้งละจำนวนมากๆได้นะครับโดยการ กดเข้าไปที่รูปสินค้าที่เราต้องการนะครับที่เราต้องการสั่งซื้อแล้วให้เรากดเลือกไปที่ รถเข็นข้างล่างมุมล่างซ้ายนะครับเป็นการเพิ่มสินค้าไปที่รถเข็นของเราหลังจาก กดเพิ่มสินค้าไปที่รถเข็นแล้วนะครับให้เรากดย้อนออกมาแล้วเข้าสู่เมนูรถเข็นนะครับเพื่อที่จะไปเลือกสั่งซื้อสินค้านะครับที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับกดที่ปุ่มรถเข็นนะครับ สังเกตว่าถ้าเราจะซื้อสินค้าเนี่ยนะครับชิ้นนี้เห็นไหมครับอันนี้ชิ้นนี้เป็นโซฟานะครับก็ให้เรากด เลือกที่ ปุ่ม กลมๆนะครับข้างหน้ารายการสินค้าที่เราต้องการและเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวน สินค้าได้นะครับว่าเราต้องการเพิ่มเท่าไหร่หรือต้องการที่จะลดลงได้นะครับถ้าเรากดเพิ่ม จำนวนยอดรวมของ ยอดรวมก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับสามารถที่จะกดเลือกชำระเงินและก็ระบุที่อยู่ปลายทางในการจัดส่งได้หรือเราสามารถที่จะแคป เป็นยอดรวม ค่าส่งนะครับยอดรวมสินค้าแล้วก็บวกค่าส่งเรียบร้อยเนี่ยให้กับลูกค้า พิจารณาดูก่อนได้ถ้าลูกค้าโอเคก็ให้เรากดสั่งซื้อแล้วก็ระบุที่อยู่ปลายทางลูกค้าแล้วก็สามารถเรียกจัดเก็บปลายทางได้เลยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราประหยัดแล้วก็เกิดความสะดวกในการสั่งซื้อได้นะครับถ้าใครต้องการที่จะสั่งซื้อในครั้งละจำนวนมากๆนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อความสะดวกและสร้างประสิทธิภาพในการขายของเราเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ